คำเตือน คลิปนี้อาจมีความ
ของ Hunglae Channel
Hunglae Channel ค่ะ
วันนี้เราจะพาทุกคนไปจิก
จิกอะยัง
จิกจิกหมอนฟิน
อ๋อ
ความฟินกับคู่ ship
MarkBam
นะครับผมวันนี้เราจะพาไปดู moment
นะคะ คือ คือมีคนขอมาเยอะมากกับคลิปประมาณว่าผู้กุมความลับ
อ๋อ
ของ MarkBam นะคะ แล้วก็เลยจัดให้นะคะ
จะ
Let's go ไม่มีหมอนนะวันนี้อ่ะ
ช่องละ วันนี้จิกอะไรไม่ได้กระชากเสื้อ
จิกอะไรนะ กันไป
ไม่ได้ ชื่อคลิปว่า MarkBam คีนละเอียดไปไหม
<laughs> ละเอียดไป
<laughs> MarkBam ความเจ้าเล่ห์ของมาร์คตวนกับปฏิกิริยาของ member นี่โอเค
ค่ะก็ขอบคุณเจ้าของคลิปด้านหน้าเลยนะคะ
ครับผม ความเจ้าเล่ห์ของมาร์คตวน
ให้น้องเป็นคนพากย์บ้างดีกว่าแบบอ่านซับ
อ๋อได้ ความเจ้าเล่ห์ที่อยู่คู่กับความเนียนของมาร์คตวนมาช้านานเนี่ย
อ๋อปอยิงฉุบเรือเป็ดในตำนาน
อันนี้ยังไม่เคยดูเลย
เออ ผลสรุปของเกมนี้มาคู่แบมเจบีคู่คายอมจียองคู่แจ็คสัน
อ๋อ
ตามแบบฉบับมาร์คต้วนอะนะ แต่ความจริงที่มันต้องเป็นคือ มือน้องแบมคือมือไหน
นั่นน่ะดิมองไม่ทันน่ะ
ที่จริงอ่ะยูต้องคู่แบมพี่มาต้องคู่จินยองเจบีต้องคู่แจ็คสัน
พี่มาคู่พี่จีนแล้วก็
เนียนปะ
ไม่ใช่มาร์คตวนที่มีแค่กัน
พี่มีแค่กันพี่มุก
แล้วมีโอจิมองวน เนียนเวอร์อ่ะ
เนียนเวอร์เนียนเวอร์แล้วคือยุกงงอ่ะ
เนียนเนาะ แต่มองว่าเออ
พี่บีก็อารมณ์ประมาณแบบ
แล้วดูหน้าแล้วดูหน้าพี่แจ็ค ดูหน้าพี่แจ็คดิ
แล้วดู reaction member แต่ละคน
เออ
ยุยอมเดินลากออกไปอย่างมึนงง ที่อย่างว่า
เออ
ที่เจบีเหมือนรู้อะไรแต่ก็เก็บความสงสัย
โอ้ เวลา มามามาเลยเนี่ย
เออ
แล้วดูแล้วพี่แจ็คอ่ะดูดิ
เฮ้ย ได้เลย บอกวางที
ตลกอ่ะเนี่ยตลก <laughs> คือ แบมดินมาก
น้องก็เล่นของน้องไปตามปกติ
เนียนกอด
เอ้ ย
คือพี่แบมจะมีคือพี่มาร์คพี่มาร์คจะมีความสามารถเรื่องโลกเอียง
อะไร โลกเอียงเรื่องความเนียน
ทำเนียนเนียนกอดอย่างนี้
<laughs>
เนียนเนียนโก
คือดูมานานแล้วนะ
ใช
อด่ไม่ไหวแล้วนะ เขาเรียกฉวยโอกาสจริง
โอกาสจริง
โอกาสที่ที่รอฉวยมานานแล้ว
ว้า เหมือนเจอกันเออ
อุ้ย
เห็นไหม
แล้วยิ้มอ่ะ
อืม ว้า
โอ้โหแต่มาเดียมืออ่ะดู
อืม โอ้
อยากถามพี่มาร์กว่าแน่นไหม เฮ้ย อันนี้เขาเรียกว่าอยากจับหรือว่าหวงแบบอยากปิดให้
นั่น
กลับสู่ความเจ้าเล่ห์ว่าด้วยเรื่องการปังฉุบอีกนั่นแหละอีกแล้ว
ก็เลย
ก็รู้ว่าพี่มาออกค้อเหมือนน้องและยองแจ
ก็ออกคอนใช่ปะ
เออ
มันก็ออกคอนสามคนเหมือนกัน
ใช่แต่ว่าดึงน้องคน
ใช่ ว้า
ไม่ยอมหวังงงอีกแล้วอ่ะ
เออนะ อ๋อ
รู้ล่าทำไมถึงอยากปังฉุบชนะด้วยกัน
ได้นอนกับน้องได้ไง
เออ เดี๋ยวนะผมว่า
วันค่ะ ถ้าเป็นคนที่ไม่ไม่ทันคนอ่ะ
เออ
บางละแบม <laughs> น่า
อันนี้ประเทศไทยอ่ะ เจสันผู้ชงจริงๆอ่ะเธอ เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย เอาแล้วของอยู่ไหน
เอาอะไร เนียน่าเนียน่า
เออ อ้าย
เอ้ย
อ้าย เอ้ย
โอ้ ดึงออกดึงออกอ้า
พี่แจ็คเหมือนแบบ เอาให้จูบอะถึงจะเอาออกอะ
ใช่
พี่เจนี่เหมือนพี่วีกรร่วมกับเขาได้แล้วนะ
นะ
เอะแจ็คสันไม่ยอมให้จบง่ายๆเอาสีด้วยนะเดี๋ยวมันจะเห็นได้ไง
นะ ใช่น่ะสิ อ้าว ทีนะ
น้องเขินเธอ พี่มาเก็บอาการเวอร์
โอ้ ย จะกลับแล้วอ่ะจะกลับแล้วอ่ะ
เธอมันไม่ใช่มันจะกัดกันแล้วเนี่ย
เออ
เดี๋ยวอยากรู้พี่มาร์คจ้างพี่แจ็คเท่าไหร่
ลุ้น
มาร์คเตอร์เขาจะเลยแต่กี้ใจ
น่าดิ
เออ
มี
โอ้ยฮ้อนขนาดตอนนี้ ฟิ
ฟิน
น
ขอบคุณขอบคุณจริงๆครับ
น่ารักอ่ะ
คำสมิดา
อยากให้อยากรู้ว่าเมื่อกี้ชอบช็อตไหน
ถ้าชอบสุดเหรอ
เออ
ไอตรงจังงั้นไม่อะก็ก็จบคลิปเลย คุณ
อันนี้อันนี้ชอบเป่าเนียนในการเป่ายิงฉุบเมื่อเมื่อคลิปแรกอ่ะ
คุณลุ้นอ่ะ โอ้อันนั้นเนียนจริงนะ
เออเนียนมาก
ถ้าตลกแล้วของร้านพี่แจ๊คอะ
เออพี่แจ๊ค
ไปต่อเลย
ไปต่อเลยนะคะ
อันนี้ให้เราดูอ่ะจำได้ไหมที่แอคไปแล้ว
เออ งานในเบอร์เนาะ แจ็คสันผู้ ship MarkBam เนื้อหาต่อไปนี้เป็นการ ship ของความชอบส่วนตัวอันนี้มันต้องอ่านนะ
ไม่เป็นไร อันนี้ละเอียดไป
ละเอียดไป
เออ แบบคงไม่คนรู้อะไรเลย <laughs>
อีอย่างกับจะรู้จะเห็น
เออ
โปรดสังเกตปฏิกิริยาของจินยองและเจบี
บอก เออ แล้วคือโอ๊ยไม่เคยจริงๆอ่ะ
แล้วคือ คือน้องเราไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ผู้ใส่ซื่ออ่ะ
นะเวลาพี่มาร์คยิ้มกุ้มกิ่มแบบนี้มันต้องมีอะไรอ่ะ
ใช่ มีเลสไน
มีเลสไนมาก
เขารับเก่ง
แต่ชอบพี่บีกับจินยองอ่ะเออ
รู้บอกเออ
<laughs>
คือแบบไม่รู้ แล้วเดี๋ยวแล้วยังเจอกันแบบเลย
หนูลูกและสองคนนี้ก็คือ
ทุกคนรู้แฟนคลับรู้แต่แบบไม่รู้
ไม่ไม่รู้ ไปต่อค่ะ พูดถึงครอบครัว ไม่สิแบบแบบไม่ใช่พ่อแม่นายนะ เอ้ย
อ้าย
เอ้ย เฮ้ยอ้า เอาถึงกับไปบอกเป็น
เอา จึงจึงเลยจึงจึงจึงนู้นู้จึงจึงเลย
ค่ะ อาการแบบนี้เขาเรียกว่า
จึง
<laughs> จึง
ไปต่อบ่ได้ไปต่อบ่ได้เลย
ไปต่อบอกเป็น
อือหือแต่มือพี่กดแต่แบมเลยนะพี่
<laughs> เหมือนฉากในละครหนังขาว โอ้ย เนียนเนอะ
เนียนนะเนียนจริงอะไรจริง
เนียนจริงอะไรจริงยิ่งกว่าอะไรวะเนาะ
ยอม
ลองพื้นอ่ะ
เนียนยิ่งกว่ารองพื้นบีบีของอะไรนะของชาแนล
เดี๋ยวเขาไม่ให้เขาไม่ให้ขายของ
เดี๋ยว เขาไม่ให้ของไม่ได้ไม่ได้
ใช่ เนี่ย เจสันก็มาร์กไป
ว้าว
ตัวแทนบ้านอ่ะพี่แจ็คอ่ะ อุ้
ว้าว
ย
โอ้ย โอ้
ได้ยินเสียงคนชิว
อ้าวโอเค
อ้า เออ
อ่า
เหมือนแบบเอ
<laughs>
เอเลเล
มันลาเซอร์เพื่อนอ่ะเอ๊ะแกเอ๊ะ
เนาะแม่ เฮียแจ๊บอกป้อนเฮียว่า
เอา
안 보여. 아니 형만 안 보여. 어. 사람들이 볼 때는 이제 다, 다 볼.
อ๋อ
맞죠? 그렇습니다.
อ้าวพี่แจ๊คเปลี่ยนเรือเหรอ หมอนไส้แหละเออ
เออใช่
แอบเดทกัน ชอบที่พี่แจ็ค ชงอ่ะ
อ๋อ
ชีฟอ่ะ
อะไรที่นี่
อะไรทีนี้
<laughs> แล้วดูหน้าพี่แจ๊คอ่ะ
โอ้ ย
เออ
เธอโฟกัสที่ตา พี่พี่
แล้วคือพี่มาร์คมองแบบน้องไม่แบบกระพริบเลยอ่ะ
ใช่ พี่กะทิบ้างก็ได้เนาะ
โอ้แบบมองอะ
เออ มองคนชอบกันอะ
เหมือนพี่ไม่แบบไม่เก็บอาการอ่ะ
ไม่เก็บอาการเลยอะ
ทำไมทุกคนแกล้งเมมฉัน
เออ
เราทุกคนแกล้งเมมฉันเนี่ย last clip โอ้เหมือนดูหนังมิสซินิมา
<laughs>
เปิดตัวแบบยิ่งใหญ่อลังการดาวล้านดวง
เวอร์
<laughs>
โอ้โหยิ่งใหญ่จริง
ฉันบอกแล้ว
娱乐的朋友们，大家好，我是黄家Jackson。
สวัสดีครับผมนักข่าวหวังแจ็คสัน
有啊，其实
<laughs>
เปิงอ่ะ
在超市里面有的买，
โอ้
呃，就是那种瘦瘦腿的瘦，
ตอนนี้เรามีเวลาไม่มากนัก และ
就是
มีแขกรับเชิญกำลังรอเราอยู่
绑着腿然后睡觉的那些，接受
เขาเป็นใครนั้นไปดูกันเลย
快问快答的，Let's go。
เอ้ยน่ารัก
โอ้
เออ
ย
แฟนสอนใช่ไหมล่ะ
เสียงหวานเนาะ
โอ้
ฮะ ขออีกรอบ หล่อมาทั้งชีวิต
ฮะ เรามาทั้งชีวิต
ไม่เถียง
น่ารักอ่ะ
ไม่เถียงเลย
โอ้ย
มีคนชอบไหม อ้า
อ่า
ย ชอบใครนะ
แม
แบม่
เบ๊เบ้
ยกเว้นแบมแบมสิ
อ่า เรียกน้องสน่ารักเลยอ่ะ
ยัง
แม่แบน number one
อุ้ย ชัดเจน อุ้ยเหมือนแฟนอ้อนนะเป็นอะไรกับแบมแบม จริงจังหรือเล่น
เอ๊ะ
ฝากบอกอะไรที่มาตอนน้องแบมหรือเปล่า ใช่แบมแบมเป็นของผมครับ
อะไรนะ อ้า ว
现在问题。
จะมา อุ้ย เป็นการอะไรที่แบบ อืมไม่ชอบพี่
ชอบอ่ะ ชอบพี่แจ็คอ่ะ
จบเหอะแบบสั้นๆนะ
จบจบเถอะ
จบเถอะแล้วพี่จะแบบไม่เราไม่ไหวแล้ว
ไปต่อไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว เราจบเถอะ
เราอะจบเหอะเราก็ไม่ไหวแล้วเหมือนกัน
ไม่ไหวแล้วเหมือนกัน ฟินมากขอบคุณเจ้าของคลิปด้วยนะคะ
ฟินมาก ที่ทำคลิปแบบดีๆให้เรา
แล้วก็ขอบคุณอ่า ที่คอมเมนต์แนะนำคลิปกันมานะคะ
ครับผมมันก็ขอขอบคุณแล้วก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมจบเถอะ
จบเถอะ
เราอะจบเถอะหิวแล้ว
เออ
โอเควันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ
วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับอันยอ
อันยอ
ง
ง